กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม VIP JKFM นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมผีชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่างแม่งนะครับ ก็ ไปเล่นกันเลย
พี่ซีทำไมเราด้วย
ก็กด New Game เลยนะครับ พี่น้อง ก็จะเอาเป็นโหมด Ghost ก่อนนะครับ เพราะผมเพิ่งเล่นนะครับ กด Play เลย ถ้าโหลดได้
ตรงไหน
ที่ Play Store นะครับ แป๊บนึงนะครับพี่น้อง โอ้โห เข้ามาแล้วนะครับพี่น้องประชาชน เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ มันก็จะมีให้แอบด้วยนะครับ ต้องไปหากุญแจเนาะ
อือฮึ
ซึ่งไม่รู้ว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหนนะครับ เฮ้ย เจอไฟฉาย เอาใช่ไฟฉายเปล่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มองผิด มองผิด โอเค มีกุญแจ เฮ้ย นี่ไงกุญแจ โอ้ นี่ โอ้ เก็บกุญแจมาได้เลย มีของอะไรมั่ง อันนี้สามารถแอบได้
พี่ มันสามารถดูกล้องได้ด้วย
มันเดินมาดูกล้องได้ ไม่ใช่ ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับ แต่ก็เปิด เฮ้ย นี่ไงไฟฉาย โอเค เกือบลืมแล้ว นี่ไงไฟฉาย นี่ไง เกมผี นะ น่ากลัว
มีห้องน้ำด้วย เฮ้ย นี่ไงเพื่อน สวัสดี
ว้าวว้าว
เอาเพื่อนไปไหนอะ
ว้าว
ตามเรามานี่มา
ว้าวชิบหาย ปิดประตูก่อนเลยแม่ง
เพื่อน
เสียว
ตรงนี้มันล็อกกับเพื่อนเดี๋ยวเราต้องหากุญแจนะ
อะไรวะเนี่ย เอ้า กูเล่นโหมดโกสนี่หว่า กูจะไปกลัวผีอะไรวะ กลัวทำไม
มีเพื่อน เราค่ะเรามีที่ไข่นะ เดี๋ยวเราไข่ให้
เสียงอะไร เสียงอะไรวะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อนเราด้วย
อะไรนะเมื่อกี้อ๋อ
เพื่อนเราด้วย
เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรสัตว์ นี่อะไรเนี่ย ปัญญาอ่อน นั่นอะไร ให้ทำอะไร
เพื่อนทำอะไร
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็เปิดแสงเยอะๆหน่อยนะครับพี่น้อง
เพื่อนแม่ไปตรงนี้
โอ้โหเสียง อ๋อนี่สามารถแอบได้
พี่ชีเพื่อนเขามาแอบอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงใต้เตียง
โอเค แล้วมันแอบได้ไง
ไม่รู้
เออมันแอบได้นั่น
หนูมองไม่เห็นเลยเห็นแต่ผมเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนออกไปไม่มีอะไรหรอก
เสียวจริงนะเนี่ย
ออกไป ได้
โอเคมาต่อกันนะครับพี่น้อง ดูดิว่ามีของอะไรมั่ง อาจจะถ่ายเกมนี้ต่อก็ได้ คือผมเล่นไม่ผ่านหรอกเกมพวกผีน่ะ คือกูเล่นไม่ผ่านนั่นแหละไอเวน เก็บเข็มยาไปเลย เฮ้ยยังมีประตูอีก มองไม่เห็น โอ้โหมึงไม่จ่ายค่าไฟไงวะ มองไม่เห็นเลยเนี่ย อ๋ออันนี้เก็บไม่ได้ โอ้มองไม่เห็น กูรีบออกกันเลย เฮ้ยยังมีประตูอีก ก็เป็นห้องธรรมดานี่หว่า ออกไล่เหี้ยมืด ไฟมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ โอ้โหแม่งมืดอะ ไม่ต้องกลัวครับไม่มีผีครับไอ้น้อง จะไปกลัวอะไร แม่งอาจจะมีมาจัมสเกร์กูก็ได้ กูเปิดเพื่ออะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย เหลือ4 นาทีกว่าแล้ว ยังไม่เจอเชี่ยอะไรเลย อะไร คืออะไร เนี่ยมันคืออะไร อ๋อนี่แบตเตอรี่ นี่ไง นี่ก็คือสัตว์ประหลาดนะ โอ้ยจะติดเหล็กไม่ใช่ดิ ติดเหลืองมะเนี่ย
พี่ชีเมื่อกี้หนูเห็นผีมันเดินอ้อมอยู่ตรงนี้
นั่นไงผี พี่ก็เจอเหมือนกัน
เหรอ
เออพี่ก็เจอ นี่ไง โอ้
พี่เข้าไปพี่เข้าไป
พี่กลัวติดเหลืองว่ะ จะแค่มาสำรวจเฉยๆ พี่เล่นเป็นโหมดโกสเนี่ยแม่งไม่เห็นกู
พี่ชี ทำไมถึงมันไม่เห็นเราล่ะ
ไม่ มันจะเห็นน้อยแต่มันไม่เห็นพี่
ทำไมอ่ะ
ก็พี่เล่นโหมดโกสไง
เพื่อน กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ มันมีอะไรอีกไหม
เฮ้ย
เสียงแม่งก็เป็นเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้ผี ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดอะผี
เดี๋ยวหนูส่องกล้อง
ไม่กลัวนะถ้ามันวิ่งมาหากูนี่กูตายแน่นอน ดีนะที่กูเล่นโหมดโกดเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะไปมองผีเท่าไหร่เลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มาห้องโต๊ะทำงานนี่
ก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้ง โอ้โหแม่งมีห้องอีก
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอยู่
ไม่กล้ามองเนี่ยเห็นไหม เล่นคนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงมันเดินมาตรงเนี้ย ยังหนูส่องกล้องไว้อยู่
ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่า น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะ
พี่ชี้
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเล่นแบบ ไม่เป็นโหมดผีดูนะ คลิปนี้ก็มาสำรวจ แมปผี
พี่ชี้พี่ชี้
ก็มีคนขอเข้ามาไงก็ไปแล้วนะครับพี่น้อง
พี่ชี้พี่ชี้หนูจะมา